สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพามาปลูกหญ้าขนนะครับเอาไว้เลี้ยงวัวนะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ เรา มาสร้างนะครับสร้างแหล่งอาหารสัตว์นะครับ เอาไว้เป็นกิจกรรมครอบครัวนะครับเป็นอาชีพ หลักอีกอาชีพหนึ่งหรืออาชีพเสริมของไทยหลายๆคนนะครับ นะครับ อันนี้ผมดึงมาทั้งรากนะครับ นะครับ แบบนี้ครับพี่น้องครับครับ ผมเอาเสียมขุดเอามาทั้งรากนะครับแล้วก็ผมก็ขุดนะครับ แล้วผมก็ฝังนะครับ ประมาณขนาดนี้นะครับ นี่ครับ ก็ เอาพิงๆไว้ตามขอบคันนานะครับ ตรงนี้เป็นเขตบริเวณทางนะครับทางหลวงแผ่นดินนะครับ ด้านข้างขอบถนนนะครับ เป็นร่องลึกนะครับผมก็เอาหญ้าขนมาแปะไว้นะครับหญ้าขนเป็นหญ้าที่ทนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลื้อยขยายเองได้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับครับ ขออภัยนะครับผมตัดต่อคลิปไม่เป็นนะครับ เป็นคลิปบ้านๆนะครับ เป็นคนโบราณนะครับแต่ก็ เล่าสู่ กันฟังนะครับ แบบสไตล์ของตัวเองนะครับ อันนี้หว่านข้าวนะครับหว่านข้าวแต่ผมก็ปลูกหญ้าขน ไว้แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับพอเขาไถกลบนะครับ เขาไถกลบ หญ้าก็จะหายไปนะครับ สักหน่อยเขาก็จะขึ้นมานะครับ อีกไม่นานหลวงก็จะเอาคืนแล้วครับพี่น้องครับ รอไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ เราก็ วางระบบเอาไว้นะครับ อันนี้น้องชายกับน้องเขยนะครับ กับน้องสาวนะครับเขาหว่านข้าว อันนี้เป็นร่องรอยนะครับ นี่ครับ พี่น้อง ร่องรอยที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ พอไถกลบนะครับเขาก็ จะขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นการทำงานสไตล์ผมนะครับ ผมตัดต่อคลิปไม่เป็นนะครับก็ เล่าแบบบ้านๆแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับและก็กด ติดตามให้กำลังใจนะครับ ลองเอาวิธีผมไป ประยุกต์ใช้ดูนะครับ สร้างแหล่งอาหารสัตว์นะครับ หญ้าขนเป็นหญ้าที่เขาสามารถที่จะเลื้อยขยาย ไปได้นะครับ ขยายพันธุ์เองได้นะครับ เกี่ยวเป็น หญ้าวัวนะครับเป็นหญ้ากระต่ายนะครับ ให้วัวให้ควายนะครับเป็นหญ้าที่มีวิตามิน และโปรตีน คุณค่าทางอาหารสัตว์สูงมากนะครับ นี่ครับผมปลูกไว้ตะกี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากทักทายนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ